เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมบางทีเราดูแลต้นไม้ดีๆ แต่ก็ยังไม่รอด วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันถึงเรื่องของกระถางครับ ซึ่งเป็นส่วนที่หลายคนอาจจะมองข้ามไป แต่เชื่อเถอะครับว่ามันมีวิทยาศาสตร์ซ่อนอยู่ และส่งผลต่อชีวิตต้นไม้แบบสุดๆ ไปเลย นี่เลยครับปัญหาคลาสสิกที่ผมว่าคนรักต้นไม้หลายคนต้องเคยเจอแน่ๆ คือรดน้ำก็แล้ว ให้แสงแดดก็พอดีเป๊ะ แต่ทำไมต้นไม้ถึงยังดูไม่สดชื่น ไม่ยอมโตสักที คำตอบอาจจะไม่ได้อยู่ที่น้ำหรือแสงเลยนะครับ แต่อยู่ในจุดที่เราอาจจะไม่เคยนึกถึงมาก่อน ใช่แล้วครับคำตอบมันซ่อนอยู่ในกระถางนี่แหละครับ กระถางเนี่ยมันไม่ใช่แค่ภาชนะสวยๆนะครับ แต่มันคือระบบนิเวศย่อมๆเลย ที่ควบคุมทุกอย่างของต้นไม้ ตั้งแต่ความชื้นในดิน สารอาหาร ไปจนถึงการหายใจของรากเลยทีเดียว การเลือกกระถางเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องความสวยงามเลยนะครับ แต่มันคือการตัดสินใจเชิงวิทยาศาสตร์ล้วนๆ เพราะมันเป็นการกำหนดปริมาณทรัพยากรทั้งหมดที่ต้นไม้จะได้รับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำอากาศหรือแม้แต่พื้นที่ให้รากได้เดิน ซึ่งทั้งหมดเนี่ยแหละครับที่ส่งผลโดยตรงไปถึงฮอร์โมนที่ควบคุมการเติบโตของพืชเลย
ทีนี้มาถึงคำถามยอดฮิตตลอดกาลเลย กระถางควรจะใหญ่แค่ไหนดี หลายคนอาจจะคิดว่า เออ ใหญ่ไว้ก่อน สิ ดีกว่า แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย ทั้งเล็กเกินไปและใหญ่เกินไป มันอันตรายกับต้นไม้ได้พอๆกันเลยครับ ซึ่งมันก็มีหลักการที่เรียกว่ากฎโกลดิลักส์อยู่ครับ
อ่ะ ลองมาดูภาพนี้กันชัดๆเลยนะครับ มันโชว์ให้เห็นปัญหาจากสองฝั่งเลย ฝั่งซ้ายเนี่ยคืออาการรากขดแน่นในกระถางที่เล็กเกินไป รากมันจะพันกันเป็นกระจุกจนหาอาหารไม่ได้ และที่สำคัญสุดๆเลยก็คือ มันจะหยุดผลิตฮอร์โมนไซโตไคนิน ซึ่งเป็นตัวกระตุ้นการเติบโตครับ ส่วนข้างขวาคือการใช้กระถางที่ใหญ่เกินไป ดินที่เยอะเกินจำเป็นเนี่ยมันจะอุ้มน้ำไว้นานจนแฉะ กลายเป็นสวรรค์ของเชื้อราที่ชื่อว่าพิเทียมเลยครับ ซึ่งเป็นตัวการหลักที่ทำให้รากเน่านั่นเอง เพราะฉะนั้นหลักการง่ายๆ ที่มือโปรเขาใช้กันเลยนะฮะ จำเลขนี้ไว้ให้ดี กระถางใบใหม่ควรจะมีเส้นผ่านศูนย์กลางใหญ่กว่าก้อนรากเดิมแค่ 1-2 นิ้วเท่านั้นพอครับ พื้นที่ที่เพิ่มขึ้นมานิดเดียวนี่แหละ ที่จะกระตุ้นให้รากเขาอยากเติบโตออกไปหาอาหาร แต่ไม่มากเกินไปจนดินแฉะและเกิดปัญหารากเน่าตามมา กฎขยับแค่1ไซส์นี่มันเป็นอะไรที่สมดุลมากๆเลยครับ มันทำให้รากมีดินใหม่ๆให้ค่อยๆสำรวจ ซึ่งดินส่วนเกินที่เพิ่มมาเนี่ยควรจะเริ่มแห้งลงภายใน 2-3 วันหลังจากที่เรารดน้ำ ซึ่งนี่แหละครับเป็นการป้องกันไม่ให้ดินแฉะเกินไป และก็ยังกระตุ้นให้รากเดินได้ดีและแข็งแรงด้วย โอเค พอเราได้ขนาดที่ใช่แล้วเนี่ย เรื่องต่อไปที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือรูปทรงของกระถางครับ เพราะว่าต้นไม้แต่ละชนิดเนี่ยเขาก็มีระบบรากไม่เหมือนกัน การเลือกทรงกระถางให้เข้ากับสถาปัตยกรรมของรากจึงเป็นเรื่องที่ต้องใส่ใจมากๆครับ โดยหลักๆแล้วนะครับ ระบบรากของพืชเนี่ยมันจะแบ่งเป็น 2 แบบใหญ่ ๆ ก็คือ รากฝอยที่มันจะแผ่กว้างๆออกด้านข้าง อย่างพวกเฟิร์นหรือมอนสเตอร่าพวกนี้จะชอบกระถางทรงกว้างๆครับ ส่วนอีกแบบก็คือรากแก้วที่จะหยั่งลึกลงไปในดินตรงๆเลย อย่างพวกกระบองเพชรไม้อวบน้ำพวกนี้ก็จะต้องการกระถางทรงสูงเพื่อให้รากหลักของเขาได้เติบโตลงไปได้เต็มที่ครับ ขนาดได้แล้วรูปทรงก็เข้าใจแล้ว ทีนี้มาถึงเรื่องวัสดุที่ใช้ทำกระถางกันบ้างครับ อันนี้ก็เป็นอีกตัวแปรที่สำคัญมาก เพราะมันมีผลโดยตรงเลยกับการถ่ายเทอากาศ ความชื้นแล้วก็อุณหภูมิในดิน ซึ่งก็คือบ้านของรากนั่นเองครับ
นี่คือคู่ปรับตลอดกาลเลยครับ ระหว่างกระถางดินเผาหรือที่เรียกเก๋ๆว่าเทอราคอตตากับกระถางพลาสติก คือกระถางดินเผาเนี่ยเนื้อของมันจะมีรูพรุนเล็กๆ ที่เรามองไม่เห็นเต็มไปหมด มันเลยระบายอากาศได้ดีมาก น้ำระเหยออกได้ไว ดินก็จะแห้งเร็ว เหมาะสุดๆ กับต้นไม้ที่ไม่ชอบให้รากแฉะ อย่างพวกแคคตัส ในขณะที่กระถางพลาสติกหรือเซรามิกเนี่ยมันจะเก็บความชื้นได้ดีกว่ามาก ก็จะเหมาะกับต้นไม้ที่ชอบดินชุ่มชื้นสม่ำเสมออย่างพวกเฟิร์นครับ
เอาละครับ พอเราเข้าใจครบทั้ง 3 เรื่องแล้วนะฮะ ทั้งขนาดรูปทรงแล้วก็วัสดุ เราลองเอามารวมกันเป็นคู่มือฉบับย่อ ที่จะช่วยให้เราเลือกกระถางที่ perfect สำหรับต้นไม้แต่ละชนิด ได้อย่างมั่นใจมากขึ้นกันดีกว่าครับ ตารางนี้สรุปไว้ดีมากๆเลยครับ เป็นเหมือนสูตรสำเร็จเลย จะเห็นว่าต้นไม้แต่ละชนิดเนี่ยเขามีความต้องการเฉพาะตัวจริง ๆ อย่างกล้วยไม้ที่รากต้องการทั้งแสงและอากาศ ก็จะเหมาะกับกระถางใสๆหรือกระถางโปร่งๆหรืออย่างไม้ใหญ่ที่มีรากแก้วแข็งแรง ก็ต้องการกระถางปูนที่ทั้งหนักและลึกเพื่อให้ต้นมั่นคง การจับคู่ที่ถูกต้องแบบนี้แหละครับ คือหัวใจสำคัญเลย
และสุดท้ายครับ ผมมีเคล็ดลับเด็ดจากงานวิจัยที่หลายคนอาจจะคาดไม่ถึงเลยจริง ๆ แต่ส่งผลกับต้นไม้ที่วางกลางแจ้งแบบมหาศาลเลยครับ
เรื่องนี้เป็นหลักการฟิสิกส์ง่ายๆ แต่ทรงพลังมากครับ กระถางสีเข้มๆ โดยเฉพาะสีดำเนี่ย มันจะดูดความร้อนจากแสงแดดเต็มๆเลยทำให้อุณหภูมิในดินสูงปรี๊ดจนเหมือนกับต้มรากให้สุกได้เลยนะ ในทางกลับกัน กระถางสีอ่อนๆ อย่างสีขาวหรือสีเทา มันจะช่วยสะท้อนความร้อนออกไปทำให้ดินเย็นกว่า และปกป้องรากที่บอบบางของต้นไม้ได้ดีกว่ามากครับ
ลองกลับไปสำรวจต้นไม้ที่บ้านกันดูนะครับ ไม่แน่ว่าต้นไม้บางต้นที่ดูเหมือนจะหมดหวังแล้วเนี่ย บางทีเขาอาจจะแค่อยู่ในกระถางที่ไม่ใช่ก็ได้ การเปลี่ยนกระถางง่ายๆ อาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้เขากลับมามีชีวิตชีวา เติบโตแข็งแรงได้อีกครั้งนะครับ